สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแก้ Facebook ลืมรหัสผ่านนะครับ หรือว่าใครที่ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับจะกู้ Facebook ก็ลองใช้แนวทางนี้ในการกู้ได้นะครับโอเคเริ่มแรกนะครับให้เราไปที่ แอป Facebook นะครับวิธีนี้นะครับสามารถทำผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้นะครับ โอเคนะครับให้เรากดไปที่ลืมรหัสผ่านนะครับ
ตอนนี้นะครับองค์ประกอบในการกู้ Facebook นะครับจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมมันถึงจะสามารถกู้ได้นะครับ เราจะต้องมี ตัวอีเมลนะครับที่ใช้สมัครล็อกอินบัญชีนะครับต้องจำตัวบนให้ได้นะครับตัว password เราจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับขอแค่จำตัวข้างบนได้นะครับต้องมีอีเมลนะครับหรือนะครับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เราใช้สมัครนะครับ เพื่อยืนยันตัวตน Facebook นะครับต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมโอเคของผมจะใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ใช้สมัครก็จะกรอกเบอร์โทรของผมเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ครับกรอกเบอร์เสร็จปุ๊บแล้วก็กดค้นหาบัญชีนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชม คำว่าพอเรากรอกเบอร์หรือว่ากรอกอีเมลเข้าไปแล้วนะครับ บางคนนะครับจะมีหลายบัญชีขึ้นมาเลยนะครับให้เราเลือกชื่อบัญชีที่เราจะกู้ให้ถูกต้องนะครับผม ตรงนี้สำคัญนะครับของผมมันมีแค่บัญชีตัวเดียวนะครับผมก็จะเลือกตัวนี้ว่าจะรับรหัสผ่าน WhatsApp หรือว่ารับ SMS นะครับผมจะเลือกรับทาง SMS นะครับ ก็จะกดดำเนินการต่อนะครับ ติ๊กเป็น SMS นะครับ ถ้าใครใช้ Gmail นะครับก็ มันจะมีรหัสส่งเข้าไปในตัว Gmail ของเรานะครับให้เราไปเปิดดูนะครับ กดเป็นดำเนินการต่อครับผม ก็จะมีรหัสเด้งเข้ามานะครับเราก็เอารหัสมาป้อนนะครับ แล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อนะครับ มันก็จะให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับผมเขาก็จะบอกว่าสร้างรหัสผ่านด้วยตัวอักษรและตัวเลขอย่างน้อย6ตัวนะครับคุณจะต้องใช้รหัสผ่านนี้เพื่อเข้าสู่ ระบบบัญชีของคุณนะครับหลังจากเราตั้งรหัสผ่านตัวนี้เสร็จนะครับเราจะต้อง จำให้ได้ด้วยนะครับตัวนี้ผมก็จะตั้งไป ผมจะตั้งเป็นตัว A ใหญ่นะครับ A ใหญ่แล้วก็ใส่เป็นตัวเลขนะครับ กี่ตัวแล้ว A ใหญ่ ตามด้วยเลข 4000 นะครับโอเคผมจะตั้งประมาณนี้นะครับ เราก็จะเข้าใช้งาน Facebook ของเราได้แล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับ ลองนำวิธีนี้ไปปรับเปลี่ยนประยุกต์พลิกแพลงใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าใครทำตามคลิปนี้แล้วยังไม่ได้อีกนะครับ มันจะมีอีกวิธีในการกู้นะครับ บางคนนะครับ กดส่งรหัส SMS หรือว่ากดส่งรหัสไปที่ Gmail นะครับ รหัสไม่ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการกู้กันนะครับ มันจะมีอีก step หนึ่งในการกู้นะครับ ก็คือส่งความช่วยเหลือนะครับ มันจะมีอีกวิธีนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำเสนอแนวทางการกู้วิธีอื่นขึ้นไปให้รับชมนะครับ